บิ๊กบอสนะครับมาจากอุดรธานีนะครับ
จาก จังหวัดอุดร
หมายเลข5ครับมาเฟียครับ มาเฟียนะครับลูกของพ่อฟ้าประธานนะครับจากวังไซภูจังหวัดพิจิตรนะครับเมื่อวานพ่อก็เพิ่งคว้าแชมป์ไปนะครับ
อ๋อ วันนี้ลูกมา
หมายเลข6ครับฟ้าใหม่ครับ ฟ้าใหม่ลูกของแก้วฟ้านะครับจากชุมแพขอนแก่น
โอเคนี่ถ่ายทอดพ่อเลยนะครับ
หมายเลข 7ครับ
ลูก
เพชรสารคามลูกของกล้วยน้องบัวครับจากอำเภอ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ และหมายเลข8ครับ หนึ่งสยามครับ หนึ่งสยามครับ หมายเลข8หนึ่งสยามครับลูกของพ่อปีใหม่จากชลบุรีและหมายเลข9ครับเจ้าเพชรครับลูกของไข่มุกขาวจากนครราชสีมาครับ อาจารย์พร้อมนะครับ
พร้อมครับมี9ตัวเข้ารอบ5ครับ
หมายเลขแรกที่เข้ารอบ ควายยักษ์ฟันน้ำนมวันนี้ คือควายหมายเลข3ครับ
หมายเลข3เขาคือทองพญาครับได้ไปต่อครับทองพญา นะครับเป็นลูกของทองสุขนะฮะ
ขอไปด้วยครับ หมายเลข8ครับ
หมายเลข8เขาคือหนึ่งสยามฮะลูกของเจ้าปีใหม่ครับ
เหลือ3ตัวครับ
ครับ
ควายที่เข้ารอบตัวต่อไปครับหมายเลข4ครับ
หมายเลข4นะฮะบุญจันทร์ฮะลูกของบิ๊กบอสครับ เหลือ2ตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ
เหลือ2ตัวที่เข้ารอบครับ หมายเลขที่เข้ารอบคือควายหมายเลข2ครับ
หมายเลข2คิงแมนครับลูกของเจ้าไม้นะครับไปต่อครับเหลือตัวสุดท้าย
และตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ คือควายหมายเลข5ครับ
หมายเลข5มาเฟียนะครับลูกของฟ้าประธานครับ ตัวเด็กครั้งหนึ่งนะฮะหมายเลข2คิงแมนหมายเลข3ทองพญาหมายเลข4บุญจันทร์หมายเลข5มาเฟียและหมายเลข8หนึ่งสยามครับที่ได้ไปต่อขอเสียงปรบมือขอบคุณดังๆตัวที่ไม่ได้ไปต่อทุกตัวครับ
ใช่ครับ
ครับ
หมายเลข
หมายเลข เชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ดังๆได้
3ครับ
หมายเลข3ยังอยู่ครับเขาคือทองพญาครับลูกเจ้าทองสุขเอาแล้วเหลือ2ตัวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อเลือก
ตัวที่2ที่เข้ารอบ
ครับ
คือควายหมายเลข
หมายเลข
2
หมายเลข2คิงแมนยังอยู่นะครับลูกเจ้าไหมยังอยู่ครับเอาแล้ว เอาแล้ว3ตัวนี้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นจะได้ไปต่อลุ้นแล้ว เอาละครับ
และตัวสุดท้ายที่เข้ารอบครับ
เข้ารอบครับอย่าเพิ่งประกาศเอาให้ลุ้นก่อนมีเสียงตัวไหนลองดูสิ ตัวที่เข้ารอบตัวสุดท้ายได้แก่หมายเลข
หมายเลข8ครับ
หมายเลข1สยามครับ1สยามนะลูกของปีใหม่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้2ตัวที่สุดยอดครับแต่วันนี้ไปต่อไม่ได้เพราะอายุน้อยกว่าเขาครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ตลาดเราต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกัน
อันนี้จะประกาศ
ขอตัดสิน 2 ก่อนฮะ
ขอผล
ขอตัดสิน2แล้วท่านให้ลุ้นก่อน
ครับขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตกรรมการนิดนึงผมขออนุญาตตัดสินตัวเดียว
ครับ
คือตัวที่ได้ที่3นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะส่ง ตัวที่ชนะเลิศให้กับกรรมการ
โอเคครับ
โอเคได้ครับเชิญครับ
เพราะผมต้องเคลียร์ก่อนนะครับต้องเคลียร์ให้ชัดก่อน
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับคือการตัดสิน3ตัวนี้นะครับก็คือว่าเขาขออนุญาต เคลียร์ให้ชัดเจนว่า ตัวที่โดนตัด ตัวที่โดนคัดออก1ตัว นะครับ1ตัว ทำไมถึงต้องโดนคัดออกนะฮะซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณานะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่เราได้คัดออกไม่ใช่ว่า ไม่สวยนะครับคือควายที่ เป็นสามารถเป็นพ่อพันธุ์ระดับท็อปได้เหมือนกันแต่ว่าแพ้กันไม่เยอะนะครับไม่เยอะตัวที่โดนคัดออกนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ตัวที่โดนคัดออกนั้นจะ เหลื่อม นะฮะเหลื่อมเขาอยู่นิดเดียวนะครับก็คือในเรื่องของ โครงสร้างนะครับในเรื่องของกระดูก นะฮะตัวที่โดนคัดออกในเรื่องของกระดูกแต่ว่าเขามีจุดเด่นนั่นคือการให้เนื้อนะครับซึ่งตัวนี้เป็นควายที่สวยงามเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตคัดออก1 ตัวนะครับพี่น้องดู3ตัวนี้นะครับดู
ครับ
กระดูกนะครับดูกระดูกดูแข้งขาเอาแข้งขาก่อน3ตัวนี้ ตัวไหนแข้งขา เล็กที่สุด โครงสร้าง สู้2ตัวนั้นไม่ได้พี่น้องสังเกตดูก่อนก่อนที่ผมจะคัดออก1ตัวนะครับดูกระดูกก่อนนะครับ ให้เวลา10วินาทีดูกระดูกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมจะคัดออก1ตัว
ครับ
นะครับ เมื่อดูเรียบร้อยผมขออนุญาตคัดออกหนึ่งตัว
อันดับที่สาม
ตัวนี้ เสียเปรียบนิดเดียวไม่เยอะก็คือในเรื่องของกระดูกโครงสร้างนะครับผมขออนุญาต
อันดับสาม
เอาตัวนี้ดีครับ
อันดับสามเผือก
ใครว่าตัวนี้กระดูกเล็กกว่า ปรบมือครับไม่เล็กใครว่าตัวนี้กระดูกเล็กกว่าสองตัวนี้ ไม่เล็ก ใครว่าตัวนี้กระดูกแพ้เขานิดเดียว ขอเสียงปรบมือครับ ผมรอด นะครับเสียงปรบมือตรงกับใจคณะกรรมการครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ตัวสีเผือกเบอร์8ได้ลำดับที่3นะครับ
เอาหนึ่งสยามครับ
นี่คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับเอาแล้วนี่คือได้รองชนะเลิศอันดับที่2เหลือ2ตัวนี้ครับ
จากชลบุรีบ้านบึงครับ
นะครับ
ทองพญาจากขอนแก่นครับ
เอาละครับเราจะชิงกันถิ่นอีสานเรา2จังหวัด เอาดนตรีดังๆและ รางวัล ควายยักษ์ฟันน้ำนมเพศผู้ ใน มหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ 27 ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
พร้อมกันนะอาจารย์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้แก่ควายมาจากจังหวัด ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องจากจังหวัด
นับหนึ่งก่อนหนึ่ง
2 3
อุดรธานี
เอาละ ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆไปดีใจด้วยกับพี่น้องชาวอุดรธานีแล้วก็ทีมงานครับ